เปิดมิติใหม่แห่งการดูแลสุขภาพ ด้วยสารอาหารดูแลระดับเซลล์ กับนวัตกรรมไฟโตโมเลกุล องค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหาร ลงไปดูแลได้ถึงระดับเซลล์ โดยช่วยปลุกฟื้นพลังให้เซลล์แข็งแรง ด้วยวิตามิน แร่ธาตุและกรดอะมิโนสำคัญ ร่างกายจึงรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า สารอาหารยังช่วยต้านเครียด ชะลอความเสื่อมในระดับเซลล์ โดยเอนไซม์ SOD จากเมลอนฝรั่งเศส โคเอนไซม์ Q10 และคลอโรฟิลล์เพื่อเสริมการทำงานของร่างกายและสมอง และอีกหนึ่งคุณสมบัติคือ เขาปกป้อง คุ้มกันเซลล์ โดยมีนิวเคลียสคลอเรลลาและสารสกัดต้นอ่อนเห็ดชิตาเกะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง รวม 3 ประสิทธิภาพจากสารอาหารที่มีคุณภาพ และได้รับรางวัลระดับนานาชาติ พร้อมมาตรฐานการผลิตที่มีความปลอดภัย ได้รับการดูแลและควบคุมคุณภาพตามมาตรฐานสากลในทุกขั้นตอน ผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลสุขภาพในทุกวัน เซลล์แข็งแรง ร่างกายแข็งแรง